เอาเลยครับผม สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zaifa วันนี้ผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจสำหรับผู้เล่นใหม่ที่อาจจะไม่รู้เกี่ยวกับไอเดนมาให้ทุกคนรับฟังกันครับผม มาที่เรื่องแรกครับผม Identity V เปิดให้บริการวันที่ ห้า กรกฎาคมปี หกสิบเอ็ด ครับ จากค่าย NetEase ครับ เป็นบริษัทเกมชั้นนำจากประเทศจีนนะครับ เปิดให้บริการผ่าน iOS ก่อนนะครับ ผ่าน Apple App Store ตัดภาพมาที่ปัจจุบันก็คือ ไอเดนเนี่ยมีครบรอบ สาม ปีแล้วนะครับ ผมขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ที่ว่าครบรอบหรือวันเปิดตัวอะไรเงี้ย มันคือเซิร์ฟ global ที่เปิดตัวในไทยนะครับ เผื่อทุกคนอาจจะงงนะครับ จริง ๆ แล้วมันเปิดมาได้นานกว่านี้แล้วนะครับ เป็นของจีนนั่นเองนะครับผม มาต่อกันเรื่องที่ สอง ครับ น้อยมากที่พวกเราจะมีสิทธิ์เจอคนจีนนั่นเองนะครับ เพราะว่าประเทศจีนเนี่ยก็จะมีเซิร์ฟเป็นของตัวเองด้วยนะครับผม ก็คือจะแยกจาก global นั่นเองนะครับ เรื่องที่ สาม ผู้เล่นใหม่จะไม่รู้เลยก็ว่าได้นะครับ คือตอนที่เปิดตัวเนี่ยมันจะมีตัวละครเซอร์เนี่ยน้อยมากๆนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็จะมีอาชีพโจร หมอ คนสวน ก็ lucky guy ครับ แล้วก็ฝั่ง hunter นะครับ ก็จะมียมบาลคนหนึ่งนะครับผม รู้สึกว่าจะมาแค่นี้นะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิด หรือถ้ามีเพิ่มเติมกว่านี้ก็สามารถเพิ่มเติมให้ผมได้นะครับ คอมเมนต์ได้นะ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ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 กดให้หน่อยนะ มาต่อกันเรื่องที่ สี่ ครับ เป็นทางทางด้านของฝั่งผู้ล่านะครับ อย่างแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับ ซึ่งสมัยแรก ๆ หรือ patch แรก ๆ เนี่ยแจ็คไม่เหมือนปัจจุบันเลยนะครับผม มันจะมีวง skill เป็นวงหมอกแบบกว้างมากนะครับ และมันจะทำให้ตีหมอกได้เรื่อย ๆ เลยนะครับผม แล้วก็สมัยนั้นอ่ะ มันเป็นวงหมอกใช่ไหมครับ และมันก็จะได้ฉายาแบบแปลกๆด้วยนะครับ คือจากปิ้งไก่นะครับ อารมณ์เหมือนแบบเหมือนปิ้งไก่อะไรก็ไม่รู้อะซึ่งผมก็ไม่ทันนะครับผมตอนนั้นอะมาต่อเรื่องที่ ห้า ครับ กับความ dark ของเกมนี้ครับ ตอนแรกเนี่ยเกมนี้มันเป็นเกมแบบ dark มากนะครับ แต่จริงๆแล้วผู้พัฒนาผู้พัฒนาเนี่ยต้องการที่แบบให้เล่นแบบเด็กๆอะครับสำหรับเด็กๆ เอาละครับ ผมจะมาพูดถึงความ dark ของเกมไอเดนแล้วนะครับผม เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยตอนที่อ่า patch มันมาแรก ๆ หรือตอนที่ไอเดนเปิดเซิร์ฟแรกๆเนี่ยตอนที่มันยังเป็น beta อยู่นะ ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็คือผู้ล่าเนี่ยหรือ hunter เนี่ยเขาจะจับเซอร์อุ้มไม่ได้ผูกโป่งเหมือนสมัยนี้นะครับ มันแบบลากขาเอานะครับผมซึ่งมันคือค่อนข้างจะแบบสยองและมันไม่เหมาะกับเด็กด้วยนะครับแบบน่ากลัวมากนะครับตอนนั้นนะครับและรวมถึงเก้าอี้ครับหลายคนคงแบบเฮ้ยเก้าอี้มันเหมือนดูเด็กเล่นจังเลยนะคือกฎหมายของจีนเนี่ยมันแรงมากๆนะครับมันก็เลยปรับเปลี่ยนเก้าอี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ insert เก้าอี้แบบเก่าและแบบใหม่นะครับ เรื่องที่ หก ครับไอเดนมีการ collab กับอนิเมะเพื่อมาทำเป็น skin ด้วยนะครับ และรวมถึง collab จากอื่นๆด้วยนะครับ ก็จะมีอนิเมะเรื่องดันกันรอนป่านะครับ มาถึง สอง ซีซั่นแล้วก็จะมีโคนัน รู้สึกว่าโคนันจะมาในเซิร์ฟ global ด้วยนะครับผม แล้วก็มีเรื่อง Death Note ครับ แล้วก็ยังมีเรื่อง The Promised Neverland นะครับ และก็รวมถึงเรื่อง The Personal ห้า ด้วยนะครับผม และเรื่องสุดท้ายเรื่องที่ เจ็ด ครับ ผมจะขอพูดถึง อี พี หน้าละกันเนาะเดี๋ยวมันจะเลยเวลานะครับผมก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับฮันลุมแปดสิบสอง หรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวทุกคนลองเสนอคอมเมนต์มาใต้ล่างนะครับ แต่ก่อนจากกันไปฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะ